สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Do It Today ทำเลยวันนี้ หัวข้อวันนี้คือ การสร้างนิสัยที่เปลี่ยนชีวิต หลายคนเคยตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ไม่สำเร็จใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วผมเองก็เคยอยู่จุดนั้นเหมือนกัน และวันนี้ผมอยากมาแบ่งปันเคล็ดลับที่ผมลองทำเองมาแล้ว ได้ผลจริง และเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครับทำไมเราสร้างนิสัยใหม่ไม่สำเร็จ ก่อนจะเริ่มสร้างนิสัยใหม่ เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราล้มเลิกกลางทาง 1. เราตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป เช่น อยากตื่นเช้าออกกำลังกาย เลิกเล่นโซเชียลพร้อมกันในวันเดียว เหนื่อย ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม 2. เราไม่มีแผนชัดเจน คิดแค่ว่าอยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ยังไงเมื่อไหร่ 3. เราใจร้อน อยากเห็นผลไว พอไม่เห็นผลในไม่กี่วันก็หมดแรงใจแล้วหยุดไป ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ คุณไม่ได้ล้มเหลวครับ แค่คุณยังไม่รู้วิธีที่เหมาะกับตัวเองเท่านั้นเอง กฎ 1%ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง มีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากครับ ถ้าคุณพัฒนาตัวเองขึ้นวันละ 1%ภายใน 1 ปี คุณจะดีขึ้นกว่าเดิม 37 เท่า ลองนึกภาพดูครับ แค่ปรับทีละนิด ทำทุกวันผลลัพธ์ จะสะสมเหมือนดอกเบี้ยทบต้น เช่น อยากเริ่มออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องวิ่ง 10 กิโลตั้งแต่วันแรก เริ่มจาก 5 นาที แล้วค่อยเพิ่มทีละนิด หรืออยากตื่นเช้า ก็ไม่ต้องกระโดดไปตื่นตี 5เลย ให้ขยับเร็วขึ้น วันละ 10-15 นาที ค่อยๆ ปรับอย่างมีจังหวะ เทคนิคจับคู่นิสัย Habit Stacking เทคนิคนี้คือการเอานิสัยใหม่ ไปผูกกับสิ่งที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น หลังแปรงฟันนั่งสมาธิ 1 นาที หลังชงกาแฟ อ่านหนังสือ 1 หน้า หลังอาบน้ำ ยืดเส้นโยคะ 3 ท่า เพียงเท่านี้ สมองจะสร้างความเชื่อมโยง และทำให้นิสัยใหม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยไม่รู้ตัว สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้ทำได้ง่าย สภาพแวดล้อมมีผลมากกว่าที่เราคิดอยากกินผลไม้ แต่ไม่มีผลไม้ในตู้เย็นก็ไม่มีทางได้กิน อยากอ่านหนังสือ แต่หนังสืออยู่ไกลมือถืออยู่ใกล้สุดท้ายก็เล่นมือถือก่อนนอนแทน ลองปรับเล็กน้อยครับ อยากวิ่งตอนเช้าวางรองเท้าไว้ข้างเตียง อยากดื่มน้ำเตรียมน้ำไว้ใกล้ตัวเสมอ อยากเล่นมือถือน้อยลงเปลี่ยนหน้าจอเป็นขาวดำซ่อนแอปที่ทำให้เสียเวลาให้รางวัลตัวเอง สมองของเราชอบความรู้สึกดีๆ หลังจากทำสิ่งดีๆเสร็จ ลองให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเองดูครับ อ่านครบ 30 นาที ดูซีรีส์สักตอน ออกกำลังกาย ครบ 5 วันไปคาเฟ่โปรด ทำงานเสร็จตามแผน ดื่มกาแฟแก้วที่ชอบ ข้อสำคัญคือ อย่าให้รางวัลที่ย้อนแย้งกับเป้าหมาย เช่นอยากลดน้ำหนัก แต่ให้รางวัลเป็นโดนัท 2 ชิ้น นิสัยที่เปลี่ยนชีวิตผม 1. ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก 20 นาที เพื่อใช้เวลากับตัวเอง 2. จดบันทึกความสำเร็จประจำวันเพื่อเห็นคุณค่าตัวเองในทุกวัน 3. ดื่มน้ำทันทีเมื่อตื่นนอนเติมพลังง่ายๆ ให้ร่างกาย 4. กฎ 2 นาทีอะไรที่ทำได้ภายใน 2 นาทีให้ทำทันที 5. เดินวันละ 30 นาที เคลื่อนไหวเพื่อผ่อนคลาย และรีเซ็ตจิตใจ มื้อเช้าเปลี่ยนชีวิต อย่าปล่อยให้เช้าเป็นเวลาที่รีบร้อน แค่มื้อเช้าที่มีโปรตีนบวกไฟเบอร์ เช่น ไข่ต้ม ขนมปังโฮลวีต โยเกิร์ต หรือสมูทตี้ จะช่วยให้สมาธิดี พลังงานดี ควบคุมความอยากอาหารได้ทั้งวัน ล้างมือแล้วล้างใจ ก่อนนอนล้างมือให้สะอาด หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มใหม่อีกครั้ง จดสิ่งที่กังวลไว้ในสมุดแล้วปล่อยให้ใจได้พัก นิสัยการออม เปลี่ยนอนาคตทางการเงิน จ่ายตัวเองก่อน คือหลักง่ายๆ แบ่งออม 5-10%ทันที ที่ได้เงินแล้วค่อยใช้จ่ายที่เหลือ เริ่มเล็กๆ แล้วเพิ่มทีละนิด จะเปลี่ยนวิธีคิดทางการเงินได้อย่างถาวร อย่าเริ่มเปลี่ยนชีวิต ด้วยการทำทุกอย่างพร้อมกัน เลือกแค่นิสัยเดียวก่อน แล้วทำจนเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณสร้างหนึ่งนิสัยได้ นิสัยอื่นๆ จะตามมาเอง การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น แต่มันคือการเดินทางไกล คุณเดินได้ช้าไม่เป็นไร แต่ขอแค่อย่าหยุดเดิน อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณกับเรา ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา เราอยากได้ยินเรื่องราวจากคุณจริง ๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Do It Today ทำเลยวันนี้ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ